พระวจนะวันนี้คือการรวมชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ลองดูยอห์นสิบสี่ ยี่สิบ ในวันนั้นท่านจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดาและพวกท่านอยู่ใน เรา โดยคำสัญญาของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า พระเจ้าทรงส่ง ผู้ปลอบโยน พระวิญญาณบริสุทธิ์ มาเป็นตัวแทนและที่ ปรึกษา ปรึกษา ทางกฎหมาย ผู้ผู้ปลอบ โยนแห่ง วิญญาณแห่งความจริง กล่าวว่าพระองค์ทรงสอนสอนเรา ทุกสิ่งและ เตือนเราทุกสิ่ง ดังนั้นเราเขาจึง บอกเราว่าอย่าสง อย่าสงสัย อย่ากลัว และมีความสุขกับ สันติสุขที่พระเจ้าประทานให้เรา พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลัง ช่วยเราให้ทำงาน รวม กับเพื่อความดีใน พระเยซู พระกิตติคุณคือการนำความ สมบูรณ์และความบริสุทธิ์ของผู้ที่ พระเจ้าทรงเรียก นั่นคือ เหตุผลที่ในที่สุด ในที่สุดผู้เชื่อ ได้รับ ได้รับคำสั่งให้เป็นคน เที่ยงธรรมถูกต้องบริสุทธิ์เป็น หลักและ น่า ยกย่อง สำหรับคริสเตียนพระเจ้าประทาน จุดประสงค์ของ การเฝ้าระวังโดย โดยการโดย โดย กล่าวว่า นั้นเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ มโนธรรมที่ดีและ ศรัทธาที่ ผิดพลาดและพระเจ้าทรงเป็นความรัก ว่ากันว่า ผู้คน ผู้คน พระ จากสิ่งนี้และพูดอย่างไร้สาระ บางครั้งพวกเขา ไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูด ด้วยซ้ำ การต้อง การ ต่อสู้กับความเชื่อที่ดี คือการเชื่อด้วยใจ และมาสู่ความ ชอบธรรม และสารภาพด้วยปาก ของคุณเพื่อมาสู่ความรอด คือการ ใช้ คือการใช้ ภาษา ใช้ภาษาใจ ของเรา จะต้องนำด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ใน ฐานะบุคคลที่มี จิตสำนึกที่ดีและมีความลึกลับแห่งศรัทธา ภาษาของจิตใจ ของเราคือสิ่งที่ ไหลออกออกจาก ท้อง ภายในของเราและพูด พูด พูดถึงภาษา ที่เก็บไว้ในใจของเรา ดังนั้นในหนังสือสุภาษิต หากคุณรักษาความ คิดและจิตใจว่าการว่าเป็นการได้รับอิสระ ในที่ที่พระ วิญญาณของพระเจ้า สถิตอยู่ คือการได้ เห็นพระสิริของพระเจ้าโดย โดย เถิดผ้า คลุมหน้าอก น้ำจาก น้ำ น้ำ น้ำจากสังฆราศี สุ สุรัต มีพระ มี ภาพ ของมีภาพของพระเจ้า ถ้าเราเป็น คริสเตียนในฐานะ สิ่งมีชีวิตใหม่เรา กลายเป็นคน ใหม่และเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่ มองเห็นว่า พระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร มันจะต้อง ต้อง ติดกับ ต้องติดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับ ที่เกิดผล เมื่อ เมื่อ กิ่งก้านติดกับต้นไม้ ในฐานะ หารของ พระคริสต์ เราต้องเป็นแบบอย่าง สำหรับผู้ที่เชื่อใน คำพูด ความ ประพฤติ ความ รักและความเชื่อ สัตว์ ในศรัทธา ภาษาแห่งชีวิตเป็นภาษาแห่งความรักและการ ทะเลาะ วิวาทไม่ได้ เกิด ขึ้น เกิดขึ้นเนื่องจากความเสีย หายของหัวใจ คุณไม่ได้ ยก ระดับ หัวใจ ของคุณ ด้วยศรัทธาแบบพอเพียง แต่จง มีความสงบในจิตใจ โดย การ วางใจในพระเจ้า สิ่งที่เราจะใคร่ครวญอย่าง อย่างลึก ซึ่งใน วันนี้ คือการรวมกันของพระเจ้า และชีวิต คือการเชื่อด้วยใจที่จะ เข้า ถึงความชอบธรรม และ สารภาพ สารภาพด้วย ปากสารภาพด้วยปากเพื่อเขา ถึงความรอด ฉันหวังว่าคุณจะ ต่อสู้การต่อสู้ที่ดีด้วยศรัทธา ใน วันนี้และชนะกับพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะ